ลุง ผมว่า พอพระทีปังกรตัดแล้ว จักรวาลก็น่าจะจบตอนนั้นเลยสิ มันสว่างขนาดนั้นแล้วนี่
เอ็งนี่คิดเหมือนนักเรียนที่พออาจารย์สอนเสร็จก็จะปิดสมุดเลยนะ ไม่หนึ่ง แสงไม่ได้จบตรงนั้นหรอก มันเดินต่อ หลังพระทีปังกรพุทธเจ้า จักรวาลยังมีพระพุทธเจ้าต่อมาอีก ยี่สิบสาม พระองค์ รวมพระโคตมะที่เราเคารพในยุคนี้ เรียกรวมกันว่า ยี่สิบสี่ พระพุทธเจ้าแห่งศรัทธา คือสายแห่งปัญญาที่ต่อเนื่องจากแสงแรกจนถึงตอนนี้
โอ้โหยี่สิบสี่พระองค์เลยเหรอ ลุง เยอะกว่าซีรีส์จักรวาลที่ผมดูอีก แต่แต่ละพระองค์ท่านสอนเหมือนกันหมดเลยเหรอ
ไม่เหมือนกันซะทีเดียว แต่หัวใจเดียวกัน แต่ละองค์เกิดในช่วงที่ศรัทธาของโลกอ่อนแรงลง พอถึงจุดที่ความมืดเริ่มหนา พระองค์ใหม่ก็จะเกิด เพื่อต่อไฟให้แสงยังส่องอยู่ พระทีปังกรจุดไฟ พระโกนาคมนะพัดไฟให้สว่าง พระกัสสปะคงไฟไว้ในคืนมืด จนถึงพระสมณโคดม แสงนั้นจึงกลายเป็นเปลวที่ทุกคนมองเห็น
โห แสดงว่าทุกพระองค์เหมือนโคมไฟคนละยุคสิ
พูดแบบนั้นก็ได้ แต่เองอย่าลืม ไฟทุกดวงใช้เชื้อเดียวกัน คือศรัทธา นาเมียวโฮเร็ง เงเคียว คือเชื้อไฟนิรันดร์ของสายพุทธะทั้งหมด ศรัทธากับนี้ยาวนานมาก แต่สิ่งที่คงอยู่ไม่ใช่กาลเวลา คือการส่งต่อเจตนา พระพุทธเจ้าทุกองค์ไม่ใช่เทวดา แต่คือมนุษย์ที่ระลึกได้ว่าธรรมะอยู่ในใจตนเอง และการเกิดซ้ำของพวกท่าน คือการตอบเสียงที่โลกยังถามไม่จบ
แปลว่า พระพุทธเจ้าที่จะมาในอนาคตก็อาจกำลังฝึกอยู่ตอนนี้
แน่นอน ตอนนี้อาจมีใครบางคนในโลกเออกำลังทุกข์กำลังสงสัยในชีวิต แต่คำถามนั้นเองอาจเป็นจุดเริ่มของพระพุทธเจ้าคนต่อไป เพราะทุกครั้งที่ศรัทธาตื่น สายแห่งแสงจะยาวต่ออีกครั้ง จำไว้นะ หนึ่ง พระพุทธเจ้าทั้ง ยี่สิบสี่ พระองค์ไม่ใช่ตำนาน แต่เป็นประวัติศาสตร์ของจิตที่ไม่ยอมดับ เพราะแม้แต่ในคืนที่มืดที่สุด ยังมีใครสักคนเชื่อว่าจะมีแสงอีกครั้งเสมอ
โห ลุงพูดแบบนี้ผมขนลุกเลย กลายเป็นว่าทุกครั้งที่ผมยังเชื่อ ผมก็ต่อแสงของพระพุทธเจ้าด้วยสินะ
ถูกต้องเลยหนึ่ง เพราะสายแห่งศรัทธานี่ไม่ได้อยู่บนสวรรค์ มันอยู่ในใจคนที่ยังไม่ยอมแพ้ต่อความมืด คนอย่างเองนั่นแหละ จากพระทีปังกรถึงพระศากยมุนี แสงแห่งศรัทธาไม่เคยดับ มันแค่รอคนรุ่นใหม่ลุกขึ้นส่องต่อเท่านั้น